สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเอมิโกะขวัญใจสื่อค่ะ Missus Charming Queen Thailand สองพันยี่สิบ ค่ะ วันนี้เอมี่ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่แขกท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ ได้มาเข้าร่วมรับรางวัลที่เอมี่ตั้งใจจัดนะคะ แล้วก็อยากจะสนับสนุนคนดีๆ ให้เข้าร่วมรับรางวัลนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ได้เข้าร่วมรับรางวัลในวันนี้ค่ะ
แล้วมีความรู้สึกอย่างไรที่เอมมี่ที่คนมามากมายก่ายกองเนี่ยต่อไปเนี่ยจะจัดยิ่งใหญ่กว่านี้ใช่ไหมเอมมี่
อืม ค่ะ ค่ะ ก็คิดว่าน่าจะหลักพัน
อ๋อ
<laughs> ตอนแรกคิดว่าเออคนจะมาน้อย
อ่า
แต่ว่าเราก็ป้องกันมีระบบป้องกัน
ครับครับครับ
เอ่อ save ความปลอดภัยอยู่นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนสวมแมสแล้วก็สวม face shield ด้วย แล้วก็มีเจลวัดไข้ด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังคงอยากสนับสนุนคนดีๆ ได้เข้าร่วมรับรางวัลสืบไปนะคะ ถ้ามีโอกาสดีๆ ก็เราก็ยังอยากสนับสนุนในทุกๆปีค่ะ แล้วก็คงมีงานรางวัลวันพ่อรางวัลแม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะจัดปีหนึ่งสองหน เพราะว่าเดิมทีมี่ก็มีงานแฟชั่นโชว์ที่ต่างประเทศด้วย แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ เราก็เลยไม่ได้ไปต่างประเทศ แต่เรายังมีการจัด Missus Charming Queen ภาค International ค่ะ ที่ประเทศดูไบค่ะ ในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ถ้าไม่ติดโควิด แล้วก็คงจะได้เดินทางไปประเทศดูไบกันต่อค่ะ เพราะว่าเราจะไปประกวดเวทีนี้ค่ะ Missus Charming Queen Thailand สองพันยี่สิบ เป็นภาค International ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามผลงานค่ะ
วันนี้ช่อง ทีเอ็มเคยี่สิบแปด Channel
และขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ว่าการให้กำลังใจเนี่ยสำคัญมาก
เพราะด้วยนะคะแล้วก็
ต่อการดำเนินชีวิตของทุกๆคนเลยจริง ๆนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ได้เข้าร่วมรับรางวัลในครั้งนี้ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะมี่ก็ปลื้มปิติมากเลย สุขใจทั้งผู้ให้และก็สบายใจทั้งผู้รับ แล้วก็อยากให้ทุกๆคนมีความสุขในรางวัลที่เอมี่มอบให้จ้า
ครับ ขอบคุณมากเอมมี่ครับนะครับแล้วโอเคครับเอมมี่จะทำ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อป๊อปปิโยรสชูชัยแสงรัตน์นะคะ เป็น Missus Grand Beauty Legend นะคะ Thailand ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
สวยมากๆ ตัวจริงสวยมากๆ ยืนใกล้นี่เขินเลย <laughs> ค่ะ แล้วก็วันนี้เอ่มพี่ป๊อปใช่ไหมคะ ได้รับรางวัลอะไร แล้วก็รู้สึกยังไงบ้างคะที่มาร่วมงานประกาศรางวัลในวันนี้
ค่ะ วันนี้นะคะป๊อปมาเป็นตัวแทนนะคะของจังหวัดสมุทรปราการนะคะ เป็นรับรางวัลของคุณแม่ดีเด่นค่ะ
อ่าได้ข่าวว่าอ่ามิส
เพราะว่าป๊อปประกวด Missus ค่ะ
อ่าใช่ใช่สวัสดีค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะคะ
ค่ะจากเวที Missus ค่ะ
ก็ขอฝากช่อง TMK28 Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage ของเรา TMK28 Channel แล้วก็นี่เลย ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม เค ยี่สิบแปด channel ดอท โอ อาร์ จี นะคะ แล้วก็ยังมี YouTube อีกนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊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 งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ